สวัสดีค่ะทุกคน แม่มดจาก Mom Diary ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเก้าอี้ที่ทุกคนรอคอยกันเก้าอี้นวดนะคะ Rester รุ่น Nova นั่นเอง ก็คือเป็นคนที่ชอบนวดมากๆ พอเราเริ่มมีลูกอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเออไม่ค่อยได้ไป ไม่ค่อยมีเวลา ก็ไม่เป็นไร คือตอนแรกอะต้องบอกว่ายังไม่มีไอเดียที่จะซื้อมาไว้ที่บ้าน เพราะว่าพื้นที่บ้านเราอ่ะมันจำกัด แต่ทีนี้วันนั้นอ่ะไปเดินงานบ้านและสวน เห็นพี่ก้องยืนอยู่เป็นพรีเซนเตอร์ เอ้ย เก้าอี้นวดอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ มันน่ารักสีสวยแล้วมันเหมือนดึงดูดเราเข้าไปตรงนั้น เราก็เลยแบบขอลองได้ไหมคะ เราก็เลยไปลอง พอลองปุ๊บเหมือนมนต์สะกดอ่ะ กลับมาบ้าน มันยังติดอยู่ในใจอ่ะ เรากลับมาเราก็เลยมาดูว่า เออ เราต้องมีแหละ ไม่ถึงเท่าไหร่เราก็ติดต่อเซลล์เลย แล้วก็แบบซื้อเลย ซึ่งพอเขามาส่งเนี่ย เราก็ตื่นเต้นมากเลยนะว่าเฮ้ยเราจะไว้ตรงไหน แต่พอแบบเออเราก็จัดที่จัดทางเอาไว้มันก็โอเคนะ มันก็เข้ากับบ้านมากๆเลย โอเค และทีนี้เราจะมาพูดถึงเก้าอี้นวดกันแบบจริงจังเลยมา นั่งให้ดูเลยว่ามันจะประมาณไหน อ่ะ คือเวลาที่เราซื้อมาเขาก็จะมีมาพร้อมกับคู่มือ ซึ่งรุ่นเนี้ยมันไม่ได้ใช้อะไรยากมาก มันก็จะมีทั้งโปรแกรมอัตโนมัตินู่นนี่นั่น แล้วก็โปรแกรมที่เราเลือกเอง ซึ่งในคู่มือนี้มีบอกหมดเลยทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดู ก็คือเวลาเราเปิดเครื่องเนี่ย มันก็จะแบบค่อยๆ อันนี้ไปอัตโนมัติ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะแบบ ถ้าเราไม่ถนัดแบบนี้เราจะนอนอย่างนี้ไปเลยก็ได้ ซึ่งมันก็คือแล้วแต่เราจะแบบเลือกเอง แล้วก็ส่วนปุ่มของมันนะคะ ก็จะมีอยู่ไม่กี่ปุ่ม ซึ่งตามปุ่มเนี่ยก็จะมีรูป บอก เอ่อ เหมือนเพื่อความเข้าใจง่ายอะเนาะว่าให้เราแบบอยากจะใช้แบบไหน อ๋อ รู้แล้วก่อนอื่นนี้เราขอบอกเรื่องนี้ก่อน เชื่อมต่อเนี่ยมันเชื่อมต่อบลูทูธนางมีลำโพงนี่เชื่อมต่อแล้ว เราก็เปิดเพลงที่แบบสบายๆ เป็นสปานิดนึง แล้วเราก็วางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ เนี่ยลำโพงก็จะออกตรงเนี้ย คือมันจะอยู่ที่ตรงส่วนของหูเราพอดี มันจะอยู่แล้วมันก็เลยจะแบบโอเค ใช่ไหมคะ สำหรับเจ้าเก้าอี้นวด Rester Nova เนี่ย ก็คือมันจะมีทั้งหมด ห้า โปรแกรมอัตโนมัติด้วยกัน Full Body เนี่ยก็จะนวดทั้งหมดตั้งแต่คอลงไปถึงเท้านะคะ ต่อมาก็จะเป็น Neck and Shoulder ก็จะคือจะเป็นเน้นช่วงคอ ไหล่ แล้วก็หลังนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นโหมด Pro โหมด Pro เนี่ยก็จะเน้นที่เอวแล้วก็สะโพกนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Stretch เน้นที่เอวกับหลัง แต่ว่าจะใช้วิธีการคลึงสลับกับเคาะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสุดท้ายคือ Relax Relax เนี่ยก็จะเป็นเอวกับหลังเหมือนกับอันแรก แต่ที่ที่ต่างกันก็คือว่าจะเป็นการคลึงกับลูกกลิ้งจะไม่ได้มีการเคาะนะคะ หรือว่าเราจะเลือกที่เป็นแบบ manual ก็ได้ ก็คือเขาจะมีปุ่มให้หมดเลย manual ก็คือเราอยากชอบแบบไหนแล้วก็เอาแบบนั้น และที่ชอบมากก็คือการยืดตัวนั่นเอง ที่เราชอบมากที่สุดรุ่นนี้ก็คือมันจะมีโปรแกรมยืดตัวมันจะรู้สึกสบายอ่ะ แล้วกดปุ่มนี้เขาก็จะแบบปรับให้เราแบบอยู่ในท่าที่สบาย แล้วก็กดค้าง สาม วินาที อ่าเนี่ยมันจะเริ่มทำงานยืดตัวแล้วค่ะ ก็คือถุงลมด้านข้างเนี่ยจะเริ่มบีบละ และทีนี้เดี๋ยวนางก็จะดำเนินการยืดตัวให้เรา แล้วก็สำหรับ Rester รุ่น Nova เนี้ยมดมองว่ามันเหมาะกับกับบ้านมดมากเลยอะเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ มันวางแล้วมันก็ไม่ได้เกะกะอะไร แล้วเราอะตั้งห่างจากจากผนังอะค่ะ แค่ สิบ เซนอะเราก็คือได้แหละ แล้วด้วยสีอะมันเข้ากับบ้านได้ง่ายมากๆ แล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ซื้อมาเราไม่เสียดายเงิน เพราะว่าหลายๆคนอะจะบอกว่า เฮ้ยราคาแบบ สามหมื่น อย่างเงี้ยหรอ ไปนวดดีกว่ามั้ง แต่อันเนี้ยคือเราอะไม่ได้มีเวลา แล้วเรารู้สึกว่าเราจะชอบอยู่บ้าน มันรู้สึกสบายใจมากกว่า แล้วก็แบบ กลางคืนลงมานวด นั่งดูทีวี สบายๆอ้อสำหรับการรับประกันเนี่ยก็คือรับประกันตัวเครื่องอะไหล่หนึ่งปีนะคะ มอเตอร์สามปี แล้วก็ตัวหนัง พี ยู หนึ่งปี แล้ววันนั้นก็คือเขาบอกว่าการทำความสะอาดหนังอันเนี้ยก็คือมันไม่ไม่ยาก เราใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ในการทำความสะอาดค่ะ ถ้าใครสนใจก็อาจจะต้องลองเข้าไปดูในแฟนเพจ Rester เลยทาง Facebook นั่นเอง ก็เป็นอีกทางเลือกนะคะสำหรับใครที่ชอบความสบายๆในรูปแบบมินิมอลเนี่ยแหละ ยังไงก็คลิปหน้านะคะ จะมีอะไรดีๆ หรือว่าใครอยากที่จะให้เราลองรีวิวอะไร ถ้าเกิดเป็นไปได้เดี๋ยวเราก็จะนำมารีวิวให้นะคะ วันนี้แม่มดลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดการรีวิวจากแม่มดนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้แม่มดลาไปก่อน ฝาก Mom Diary ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Mom Diary.